สนุกค่ะ แล้วก็ไกด์ไกด์ดีค่ะ บริการดีแล้วก็แนะนำดีด้วยค่ะ
ใช่
ชื่อ
ชื่ออดัม
โอโอค่ะ
ชื่อพีมค่ะ
สนุกค่ะ แล้วก็ไกด์ไกด์ดีค่ะ บริการดีแล้วก็แนะนำดีด้วยค่ะ
โรงแรมดีค่ะที่พักดีสะอาดสะอ้านดีการบริการก็ดี
แล้วก็ชอบชอบบรรยากาศด้วยค่ะบรรยากาศอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้คนเมืองสงบเนาะ
ใช่
น่ารัก ก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากมาอ่าเปิดประสบการณ์หรือเที่ยวต่างประเทศนะคะ
เที่ยวต่างประเทศเออสามารถใช้บริการได้
ใช่ก็มาใช้บริการที่บิลเลียน
ไกลก็ดี รถก็ดีโรงแรมที่พักก็ดี
บ๊ายบาย